สวัสดีเช้าวันศุกร์พี่น้อง หิมะ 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 ความสวยงามของหิมะพี่น้องจ๋า งามบ่พี่น้อง มาเด้อ ไผสิเอาน้ำแข็งใส ความสวยงาม ความสวยงาม ขาว ตอดเอาละรถนะ ไปส่งลูกสาวหล่าเวลานี้ อันนี้พี่น้อง บรรยากาศงามเด้ ตอนนี้ใส่ชุดนอนมาถ่ายหิมะ <laughs> ร่างกายรับความเย็น พุ้นพี่น้อง นี่หน้าบ้านเด้ อ้าว ขูดรถปะนี่ อย่าเหมือนเด้อล่ะ มันแข็งไปหมดเลยเด้อพี่น้อง มา มาเล่นนำกัน มาเล่นนำกัน ก๊อกก๊อกก๊อก ขยะมาเก็บบ่ได้ เพราะว่าหิมะหลาย อ่ะ ไม่เห็นข่อยใส่ชุดนอน เบิ่งพี่น้อง ความชุ่มชื้น ความงามของหิมะ งามเนาะ พวกเจ้าว่าบ่ ขาวไปหมด ขาวไปหมด สุดสดใส ในวันหิมะ มาเด้อ มาเล่นหิมะปะนี่พี่น้อง